มาแล้ว เห็นไหมคะถ้าเราขยับก่อนเราจะได้ ไม่โดนเบียดมากเลย
องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมครับ
มาแล้วค่ะขบวนองค์สมมติเจ้าแม่กวนอิมนะคะน้ำมันพืชมรกตค่ะมรกตนะจ๊ะรถหลบคนไม่ได้นะ
รถหลบคนไม่ได้ครับยังไงต้องขยับครับ นะฮะท่านที่เคลื่อนขบวนเข้ามา เลยครับเพราะฉะนั้นรถ
นะครับ ประธานพรดีดน้ำมนต์แล้วนะตอนที่วันใกล้วัน
องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมครับวุ่นวายมาก
ค่อยๆเดิน
เลยค่ะเดินตาม
ฟังเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก รถใหญ่นะคะองค์สมมติขบวนใหญ่ค่ะ ตรงนั้นไม่พ้นเดินมองเห็นค่ะเราเดินมองเห็นเลยนะจ๊ะ
คนที่เป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ปีนี้อายุแค่ 16 ปีนะครับ
หนึ่งนะคะ กุมารทองมาลีนีนะคะสาวกนะคะ ค่ะ สวยค่ะองค์สมมติเจ้าแม่กวนอิม
ต้องขยับนะครับ ถ้าผมผ่านไม่ได้รถจะผ่านไม่ได้นะครับ คนขับรถมองไม่เห็นด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับ
ถ่ายทอดสดจ้า ถ่ายทอดสดทั่วโลกเลยนะคะถ่ายทอดสดทั่วโลกเลยจ้า ระวังคนหนูคนน้องระวังขานะจ๊ะระวังขา
สำหรับองค์สมมติเจ้าแม่กวนอิมนะครับชื่อนางสาวพิชาภา ทัพทิมเทพหรือว่าน้องข้าวฟ่าง อายุ 16 ปี โรงเรียนสตรีนครสวรรค์นะครับคุณพ่อชื่อนายผู้ชมทัพทิมเทพคุณแม่ชื่อนางสาวพรทิพย์ทองดี กุมารทองหรือว่ากิมทองเด็กชาย ก้องพัฒน์ สิริสุขชัยวุฒิ หรือว่าน้องนาโน
ปีนี้อายุแค่ 16 ปีนะครับองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม
ยุวพัฒน์ผู้กองสวรรค์
สวยทุกปี
นายนวัฒน์สิริ สุขชัยวุฒิคุณแม่ชื่อนางสาวนุจรี กุมารีหยกหรือว่าแม่นุ่นเด็กหญิง รัตยา
ต่อไปฮักกาแล้วก็ปักกิ่งนะครับ
ผ่านเรียบร้อยแล้วเราจะ
ประวัติย่อๆนะครับ มังกรเนี่ยก็ เปรียบเสมือนสัตว์ชนิดหนึ่งที่ รับใช้องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ
ต่อจากนั้นจะเป็นกระบวนมังกรทองแล้วนะจ๊ะมังกรทองค่ะ ขอ
ด้วยนะครับ และขอบคุณมาก
ต่อไปจะเป็นฮักกาปักกิ่งแล้วก็มังกรเลยครับ
ค่ะมังกร
พอดีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เลยออกมาเนี่ยต้องมูฟนะครับเพื่อวนของเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
ต่อไปเป็นสิงโตฮักกาปักกิ่งก่อนนะครับมังกรถึงจะเข้ามาได้
ค่ะตอนนี้นะคะได้ ระวังปริ้นปากเดี๋ยวมังกร
ตอนนี้เป็นเหลือ 59 ครับ
แน่นมาก
นะครับนั่งลงนะครับ
สิงโตทองฮักกาครับ สิงโตทองฮักกาครับ ไปแสดงตรงสี่แยกไปรษณีย์นะครับ จุดแรก แล้วก็มีกิเลนฮักกาด้วยครับ มานะครับสิงโตทองฮักกา
ค่ะทุกท่านนะคะขณะนี้สิงโตฮากานะคะท่านที่ต้องการจะชมเต็มรูปแบบนะคะก็เรียนเชิญนะคะ
白兰坡客家金丝类，甚至以客家文化，
ตามสิงโตฮากาไปได้เลยนะจ๊ะ
是泰国白兰坡府的一则充满激情。
โดย
มานะครับสิงโตทองฮักกา
โตโยต้านครสวรรค์ 1981 นะครับ
จะไปแสดงจุดแรกนะครับ ตรง สี่แยกไปรษณีย์นะครับ
นะคะโตโยต้าผู้สนับสนุนอีกสักครู่ท่านใดที่ต้องการชม
สิงโตทองฮักกาจะสะบัดหัวไปมาตลอดนะครับ
แบบต่อตัวขึ้นห้าง
มีวิชากังฟูนะครับ ก็คือต่อสู้
ชมได้นะคะตรงจุด ธนาคารกรุงไทยไปรษณีย์นะคะสำหรับสิงโตฮากานะจ๊ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือด้วยนะครับให้
ต่อตัวนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับฮากาหน่อยค่ะขอบคุณค่ะนะคะ
กับคณะสิงโตฮักกานะครับ ครับผม
นี่นะครับสิงโตทองฮักกา นี่ต่อตัวด้วยนะฮะ
สิงโตทองฮากานะคะค่ะตอนนี้ต่อตัวให้ทุกท่านผู้ชมได้ชมกันเป็นน้ำจิ้มนะคะเป็นน้ำจิ้มเดี๋ยวเต็มรูปแบบตรงธนาคารกรุงไทยไปรษณีย์นะจ๊ะ
นี่นะครับ
แค่ให้ทุกท่านได้ชมต่อตัวด้วยนะคะ
นี่ความสวยงาม
ท่านใดต้องการชมเต็มรูปแบบตาม
นี่นะครับสะบัดหัวไปมา
เพราะการแสดงจะแสดงพร้อมกันหมดทุกจุดนะคะทุกจุดค่ะ
ผู้หญิงก็เล่นได้นะครับ แต่ผู้หญิงจะตีกลองมากกว่า
ค่ะสำหรับขบวนสิงโตฮากานะคะเราก็จะมีขบวนของเขาเรียกว่าหกหลกสิวนะคะ หกหลกสิวนะคะมีอำนาจวาสนา
หรือโซ่
ขบวนฮกลกซิวครับ
เดี๋ยวทุกท่านจะได้เห็นนะคะเป็น
หมายถึง อายุยืน
หกหลก
ชายชราหน้าตาใจดีหนวดเครายาวสีขาวศีรษะล้าน ส่วนหน้าผากโหนกนูนเห็นชัดเจน มือหนึ่งถือไม้เท้า อีกมือหนึ่งถือผลท้อซึ่งเป็นผลไม้แห่งความยั่งยืน
ค่ะขบวนเคลื่อนเลยจ้าขบวนเคลื่อนเลยนะคะ
และมักจะมีนกกระเรียนขาวอยู่ข้างกาย อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความมีอายุยืนยาว
เขาว่า ช่วยต้นทองนี่ก็เรียกว่าโป่โป่เกาเซ็ง
กว่า 13 ปีที่เราสมาคมฮักกานครสวรรค์
ทำอะไรมีแต่ความเจริญก้าวหน้าท่านใดจะหยอดลงก็ได้นะคะ
ได้นำไฉสิงเอียะและฮกลกซิ่ว
จะ โป่โป่เกาเซ็ง
มาอวยพรแก่ทุกท่านในเทศกาลตรุษจีนให้ประสบแต่โชคลาภและพลานามัยที่แข็งแรง คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา
ไม่เห็นมาสคอตเลย
และในวันพรุ่งนี้เราจะนำไฉสิงเอียะและฮกลกซิ่วเดินอวยพรแก่บริษัทห้างร้านถึงหน้าบ้านท่าน ด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมฮักกานครสวรรค์
จ้าอันนี้ หกอำนาจวาสนานะคะ มีบุญบารมีสี่นะคะสูงอายุยืนยาวจะถือลูกท้อถือไม้เท้านะจ๊ะ ทุกท่าน เดี๋ยวจับลูกท้อได้เลยนะแล้วก็องค์นั้นก็เป็นชัยสิงเอียะเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะจ๊ะ นั่นกิเลนทองน่ะชัยสิงเอียะปู่ปู่เกาเซงนะคะมีต้องเดินต้องมองถืออันเนี้ยจับลูกท้ออายุยืนยาวนะคะแล้วก็สิ่งท้อนะคะจะเป็นชายชลายนะคะโหน่แล้วก็จะถือไม้เท้า
ไม่เห็นมาสคอตเลยอะนะครับเสียดายมาก
จับลูกท้อกันเลยอายุยืนยาวเห็นไหม อันนั้นชัยสิงเอียะเทพเจ้าแห่งโชคลาภแห่งความร่ำรวยความ
ไฉสิงเอียะหรือจ่ายสิงเอี้ย เป็นเทพเจ้าของจีนที่ให้คุณทางด้านเงินทองและโชคลาภหรือเทพเจ้าแห่งโชคลาภซึ่งสำหรับชาวจีนแล้วถือเป็นเทพเจ้าที่มีความสำคัญมากที่สุดในการเริ่มต้นเข้าสู่ปีนักษัตรใหม่หรือปีใหม่จีนพบได้ในหลายประเทศในทวีปเอเชีย
กิเลฮักกา ไม่เห็นมาคอสิงโต 5 ชาติพันธุ์เลยอ่ะ
เช่นทิเบต
แล้วก็มังกรนะครับ
จีน ญี่ปุ่นเกาหลี อินเดียไทย
ตอนนี้มังกรอยู่ข้างหลังนะครับกำลังมา
มาเลเซีย สิงคโปร์อินโดนีเซียมาเก๊าฮ่องกงเป็นต้น
นี่นะครับกิเลฮักกา
ไฉสิงเอี๊ยะที่มีความเก่าแก่ที่สุดพบที่บนหน้าผาในทิเบตเรียกว่าปางจำพล เชื่อกันว่าไฉสิงเอี๊ยะจะเสด็จมายังโลกมนุษย์เพียงหนึ่งครั้ง
ขบวนกิเลนฮากานะครับกับผู้สนับสนุนนะครับ
ภายในวันตรุษจีน ดังนั้น ชาวจีนก็จะทำการ
แก๊ปฟู้ดด้วยนั่นเองนะครับ
เข้าสู่วันตรุษจีนมาตั้งแต่เที่ยงคืนจะทำการตั้งโต๊ะบูชาไฉสิงเอี๊ยะโดยการเดินไหว้ไปต่างๆเชื่อว่าไฉสิงเอี๊ยะจะเสด็จลงมา
จะมีกิเลนหลายตัวเลยนะจ๊ะกิเลน
ซึ่งจะแตกต่างกันไปในแต่ละปี
คล้ายๆพญานาค
เป็นเวลาที่จะทำการ
คล้ายๆครับคล้ายๆ
คล้ายๆพญานาคของคนไทยนะจ๊ะกิเลน
ของวันตรุษจีน สิ่งของที่ทำการบูชา และของหวานเช่นผลไม้อาหารแห้งบัวลอยสาคูหรือของรับประทานอ่อน
โอเคต่อจาก โอ้จะอยู่โน่นเลย
ตอนนี้มังกรอยู่ข้างหลังปักกิ่งนะครับ
สำหรับพนักงานที่ผ่านมาให้ทุกท่านได้ชมนะคะก็จะไปแสดงณศูนย์พัฒนาการกรุงไทยไปรษณีย์นะคะ
นี่นะครับมีเสียงกระดิ่งด้วย ไม่เห็นมาสคอตเลยอ่ะ นี่นะครับกิเลฮักกา
ขบวนเคลื่อนได้เลยจ้าค่อยๆเคลื่อนเลยนะคะ เพราะมังกรยังอยู่ไกล ให้มาซะก่อนนะมังกรเดี๋ยวท่านผู้ชมเนี่ยน่ารักทุกคนเลยใหญ่ขนาดไหนก็เคลียร์ให้ขอให้มาก่อนนะมังกรมาสิมาเดี๋ยวเคลียร์ให้ ขอให้มา
ต่อไปปักกิ่งนะครับก่อนที่มังกรจะมา
ถึงใจราชอยู่แล้ว บอกให้เคลียร์ไม่เป็นไรขอให้มาเถอะค่ะ
มังกรอยู่ข้างหลังแล้ว
น่ารักกันทุกคนเขาเคลียร์กันเอง อ๋อนี่สิงโตปักกิ่งมาเล่นตรงนี้ สิงโตปักกิ่ง สุดยอดเห็นไหมท่านผู้ชมน่ารักมาก
ไม่เห็นมาสคอตเลยนะครับ เสร็จอะ เสียดายมากไม่เห็นมาสคอต
ปักกิ่งนะคะ
น่าเสียดายไปอย่างยิ่งเลย ตรงจุดฮักการเริ่มจุดพลุนะครับ
ตอนนี้จุดโชว์ที่หนึ่งเริ่มแล้วครับ
ก็ฮักกาเล่นตรงนั้นแล้วค่ะฮักกาออกแล้วใครอยากจะชมฮักกาตามไปเดี๋ยวสิงโตปักกิ่งก็เล่นตรงนี้พ่อแม่ลูก
ปักกิ่งก็จะอยู่ตรงต่อตลาดร้อยปีนะครับ ตรงป้ายแจ่มฟ้าแถวๆนี้นะฮะ
ตรงนี้เองนะคะ
แล้วก็จุดของเราก็จะเป็นจุดของมังกรนะฮะ
จุดแรกเริ่มแสดงแล้วนะครับ
มังกรโอ้โหยิ่งใหญ่โอ้ หลบกันไม่ทัน
ไม่เห็นมาสคอต5สิงโตแล้วก็1มังกรนะครับ เป็น6ไม่เห็นเลยจริงๆนะครับขออภัยไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเจอไหม นะครับ
ก่อสร้างเฮดโอเวอร์ถูกต้องไหมเนี่ย เพชรดีคอนกรีตโอ้โห
ครับเป็นวิธีก่อสร้างนะฮะ
เยอะ
บนนางฟ้านะครับ
วุฒิเสียยุทธนะจ๊ะสิงโตปักกิ่งจ้า
สิงโตปักกิ่งนะครับจะไม่เหมือนสิงโตอื่นตรงที่ว่าเจ้าของแนวพ่อแม่ลูกนะครับ เชิดแบบน่ารักน่ารักนะครับ
ป้ายผ้าคนจบป้ายผ้าได้
ครับต้องขยับออกหน่อยนะครับไปไม่ได้นะครับ
เผือกอยู่ไหนล่ะเผือกเอ้ย
ไม่เห็นมาสคอตเลยอ่ะนะครับ เสียดายมาก
เผือกสิงโตปักกิ่งนะเผือก เดี๋ยวขึ้นมานะหนูเดี๋ยวขึ้นมา รอมังกรมาก่อน ท่านใดต้องการชมสิงโตปักกิ่งนะคะ
นะครับมาเดินในขบวนนะครับ มาเดินในขบวนนะครับ
เนี่ยลูกกำลังเล่นหยอกล้อสองฝั่งซ้ายขวาเลยเห็นไหมคะ เล่นไปเลยนะสิงโตปักกิ่งกำลังหยอกล้อกัน
นี่นะครับสิงโตปักกิ่ง
เราจะใช้ไหมจามรีนะคะไหมจามรีสิงโตปักกิ่ง ตลาดเพชรพิทยา
ไปยิ้ม มังกรมาแล้ว
เล่นใหญ่แล้วพ่อแม่ไม่อยู่สนใหญ่เลยนะ เต้นกันใหญ่
นี่นะครับลูกของสิงโตปักกิ่ง
โอ้โหสีแดงสีเขียว เล่นกันไปสนุกสนานโชว์ไป มังกรใกล้ถึงแล้วโอเคเลยสิงโต พ่อแม่ไม่อยู่ไม่ลูกอยู่บ้านเล่นใหญ่โซนใหญ่เลย จับไม้จับมือสิงโต สิงโตปักกิ่ง
หนึ่งไฮไลท์ครับ มาจุดนี้โดยเฉพาะ มังกรทองครับ
ตอนนี้ไม่ต้องเดินเข้ามานะข้างในแน่นแล้วนะครับข้างในแน่นแล้วนะครับ ไม่ต้องเดินเข้ามา
สิงโตปักกิ่งสีขาว ก่อนที่มังกรจะมา
ข
อให้คลิปที่ถ่ายมังกรหรือว่าทุกคลิปที่ลงไปนะครับ ขอให้ถึงหลักพันหลักหมื่น ถ่ายมาฝากท่านผู้ชมโดยเฉพาะ คนที่พลาดนะครับ ปีหน้ามาใหม่
เคลียร์พื้นที่นะมังกรเคลียร์360 องศาแล้วจ้า
นี่นะครับ สิงโตปักกิ่งหัวสีขาว มาแล้วนี่ มาแล้วฮะมังกร
ครับท่านที่อยู่บริเวณรอบๆเสามังกรนะครับขยับนิดนึงนะครับขยับนะครับ
โอเคเดี๋ยวฟังทีละ